สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆชาวสองล้อ วันนี้ก็เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมได้มีโอกาสเอารถออกมาขี่ วันนี้จะพาพี่ๆไปเที่ยว ถนนเส้นตัดใหม่ เขาพลายดำ เส้นทางที่ผมใช้ออกจากบ้านก็เช่นเคยครับ ถนนสุราษฎร์นครศรีธรรมราช ถนนเส้นนี้สวยมากนะครับพี่ๆอยากให้พี่ๆได้มีโอกาส มาลองขับรถเล่นถนนแบบนี้ดูนะครับ มันสวยจริงๆบรรยากาศตอนเช้าเนี่ย ท้องฟ้าโปร่ง ผมออกจากบ้านแต่เช้านะครับ ประมาณ 6:30 พระอาทิตย์ก็เพิ่งเริ่มขึ้นนะครับ อากาศเย็นสบายมาก ถนนเส้นนี้ เส้นทางก็ขับขี่สนุกนะครับ เส้นทางค่อนข้างจะดีเลย โดยเฉพาะ บริเวณโค้งตรงนี้นะครับผมเชื่อว่าพี่ๆหลายคน คงชอบเส้นทางนี้เหมือนผม วันนี้ ผมได้นัดโกศักดิ์ภูเก็ตไว้ ซึ่งจะมีโอกาสได้นั่งคุย ให้ท่านเล่าถึงประสบการณ์การใช้รถฮาเล่มามากกว่า 16 คัน เราจะได้รู้ว่า ข้อดีข้อเสียของฮาเล่แต่ละรุ่น ที่โกศักดิ์คนใช้จริงมาเล่าให้เราฟัง อะไรเป็นยังไงแบบไหนวันนี้ จะได้รู้กันครับ เมื่อถึงแยกคลองเหลง หรือที่หลายๆคนเรียกกันว่าแยกปาโลมานะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายครับ ยังไงผมก็ต้อง ขอฝาก ช่อง KDM Channel ให้พี่น้องช่วยกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจ เพื่อให้ผมได้มี กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ เส้นทางนี้เริ่มสวยงามตั้งแต่ประมาณจุดตรงนี้เลยนะครับ นี่เป็นเส้นทางตัดใหม่ ถนนเนี่ยเนียบสวยมากๆนะครับ ขับขี่สนุกมากๆ เชิญชวนนะครับพี่ๆ ใครที่เคยมาแล้วก็อยากให้มาอีก ใครที่ไม่เคยมา ไม่อยากให้พลาดนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิต เราต้องได้มาขี่รถที่นี่สักครั้งครับ มันเป็นความสุขของชาวสองล้อจริงๆครับ ยิ่งมาตอนเช้าๆแบบนี้ ถนนโล่งมากนะครับ ผมแทบจะเหมือนขี่คนเดียวเลย ก็เป็นอะไรที่ฟินมาก นะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะปลอดภัยด้วย สำหรับพี่ๆที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด ก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ที่นี่ มีที่พักตลอดสองข้างทาง ที่พักก็ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ มีตั้งแต่ราคาหลักร้อย ยันคืนละเป็นหมื่นก็มีนะครับ ก็เอาตามที่พี่ๆชอบ สะดวกแบบไหนจัดแบบนั้นเลยครับ แต่ที่นี่รับรองได้ว่า สวยฟินอาหารทะเลก็สดแน่นอนครับ ผมการันตีให้เลย ถนนเลียบชายฝั่งทะเลขนอมสิชล ของนครศรีธรรมราชเนี่ย เรียกได้ว่า เป็นเส้นทางถนนเลียบชายฝั่งทะเล ที่สวยที่สุดอีกแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ ซึ่งเส้นทางนี้เพิ่งเปิดให้ใช้เดินทางเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ เป็นเส้นทางที่สามารถ ลดระยะเวลาการเดินทางจากเขาพลายดำอำเภอสิชล ถึงอ่าวท้องหยี อำเภอขนอม ได้ถึง 33 กิโลเมตร คือประหยัดไป 33 กิโลนะครับ โดยมีจุดเด่นก็คือเป็นถนนสายอนุรักษ์ธรรมชาติ โดยตลอดเส้นทาง จะมีทั้งกวางป่าหรือกวางม้า ที่อาศัยอยู่ไม่น้อยกว่า100 ตัว อีกทั้งยังผ่านอุทยานแห่งชาติขนอม หมู่เกาะทะเลใต้ สามารถมองเห็นวิวเกาะสมุย และยังเป็นจุดชมวิว ที่มองเห็นท้องฟ้ามาบรรจบกับท้องทะเลที่สวยงามมากๆ นอกจากนี้ยังมีรูปปั้นพลายจำเริญ ช้างคู่บารมี ของเจ้าพระยานครอีกด้วย ถนนเส้นนี้สวยมากๆครับ อยากให้พี่น้องชาวสองล้อ ได้มาลองสัมผัสของจริงสักครั้ง ถนนเส้นนี้ ต้องใช้เกียร์ต่ำนะครับ ขับเร็วมากก็ไม่ได้ อันตรายนะครับ ก็ให้พี่น้องระมัดระวังกันด้วย เส้นนี้เหมาะกับการขี่รถ กินลมชมวิวจริงๆครับ ความเร็วประมาณ 50 ไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังดีเลยนะครับ คุณจะได้ฟินกับบรรยากาศข้างทาง เดี๋ยวผมจะพาไปชมเรื่อยๆนะครับ ตามตลอดเส้นทาง ต้นไม้ ความร่มรื่น ความสวยงาม ท้องฟ้า ทะเลด้านซ้ายมือของเรานะครับ พี่ๆตามมานะครับ เราก็มาถึงจุด พักรถ นะครับ หรือว่าจอดรถพักรถชมวิวนะครับ ตรงซ้ายมือนี้ก็จะมีจุดพักรถอยู่ บนเส้นทางนี้ถ้าจำไม่ผิดจะมี2จุดนะครับ จุดนี้จุดหนึ่ง แล้วไปข้างหน้า ก็จะเจออีกจุดหนึ่ง ซึ่งมีอนุสาวรีย์ รูปช้างตัวใหญ่ นะครับ หรือที่เรียกกันว่า รูปปั้นพลายจำเริญ ช้างคู่บารมีของเจ้าพระยานครศรีธรรมราชนะครับ ตามมาเลยครับพี่ๆ นี่นะครับ ซ้ายมือ ก็จะเป็นจุดชมวิว จุดพักรถ แล้วก็รูปปั้นพลายจำเริญนะครับ แต่เช้าเนี่ยเขายังไม่เปิดให้เข้านะครับ เราก็ไปกันต่อครับ ผมเห็นจุดตรงนี้สวยดี ก็จอดพักรถสักนิดหนึ่ง เพื่อผ่อนคลายอารมณ์นะครับ ดื่มด่ำกับบรรยากาศ ถนนที่สวยงาม ซ้ายมือ เป็นทะเล ที่สวย นะครับ แล้วก็ท้องฟ้าที่สีเป็นสีฟ้าจริงๆ นี่แหละครับ ความสวยงามของถนนเส้นนี้ อยากให้พี่ๆเพื่อนๆ ได้มาสัมผัสเหมือนที่ผมได้มาสัมผัสวันนี้นะครับ ได้พักดื่มด่ำบรรยากาศตรงนี้สักแป๊บ ก็รู้สึกสดชื่นนะครับ ก็ถือโอกาสถ่ายรูปสวยๆมาฝากพี่ๆ เราไปกันต่อครับ เพราะว่าโกศักรอผมอยู่ที่โรงแรม เดี๋ยวไปถึงก็ทานอาหารเช้ากัน วันนี้โกศักเอา Honda เครื่อง 750 มา ดูท่านขี่แล้วโอ้โห นิ่มมากนะครับ ก็ไม่ได้ขี่เฉพาะฮาเล่นะครับ โกศักแกขี่หมดแหละ ขอให้เป็น2ล้อนะครับ เราออกจากที่พัก ผมก็มีโอกาสขับตามเจ้าสกูตเตอร์ Honda เครื่อง 750 ของโกศักดูมันนิ่มมากนะครับ น่าขี่จริงๆ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกัน ส่วนใครที่อยากรู้ว่า ฮาเล่ 16 คัน ที่โกศักใช้มาตลอดดีไม่ดียังไง ตามผมมาครับ หลายคนอาจจะสงสัย แล้วทำไมโกศักถึงขี่ Honda มา เหตุผลก็คือ เมื่อวานขับออกจากบ้านแล้วบอกที่บ้านว่าไปหน้าปากซอยแป๊บเดียว และแกก็บิดเฟี้ยวหนีมาสิชลเลยครับ มาคนเดียว จากภูเก็ตมาสิชล นี่แหละครับ โกศักคนชอบขับรถ คนรักสองล้อตัวจริงครับ มาค้างที่สิชล1คืน แล้วก็กำลังจะกลับวันนี้นะครับ ก็เลยเอารถคันนี้มา <laughs> ผมก็ทั้งขำทั้งงงครับ ถึงที่หมายแล้วครับ มูนคาเฟ่ ที่นี่บรรยากาศดี อาหารก็อร่อยนะครับ เดี๋ยวเราแวะนั่งคุยกันที่นี่ ตามผมมาครับพี่ๆ เงียบดีนะไม่มีคนเลย
อุ้ยเหลือพักเลยนะนี่เรามาเร็วอ่ะ
<laughs> นี่ยังเช้าอยู่นะฮะยังเช้าอยู่
ดาวอะไร
มูนคาเฟ่ผมกินเป็นน้ำช็อกโกแลตดีกว่าโก
เย็น
เย็นครับมันพยายามตรงทำให้เราหลุดโค้งถูกไหมฮะอย่างเราตรงจากที่เราจะเข้าโค้งคุณแตะเบรกมันก็
ใช่ เข้าป่าเลย
เข้าป่าเลยนะครับนี่คือหลายๆคนก็เจอประสบการณ์นี้ผมยังไม่เจอนะเพราะผมขับ80